ในพิกัด 126 ปอนด์นะครับเพชรนรินทร์เสถียรมวยไทยพบกับเจมาร์คคูเปอร์ครับ ยกแรกครับ เพชรนรินทร์กับเจมาร์คคูเปอร์
เดี๋ยวไปก่อนครับทักทายครับนี่ครับ ทักทายคืนแรงเหลือเกินเลยครับ จระเข้ฟาดหางไปเลยครับ หมัดไม่โดนครับเจอซ้ายใส่หัวใส่เลยครับบอกมาของหนักของแรงมาเลยครับเจอซ้ายกระแทกมาครับโอ้มีน้ำกระจายเล็กๆเหมือนกันนะครับ
แหม่อย่าประมาทนะครับหมัดซ้ายของเจมาร์คคูเปอร์นี่เริ่มจะคลำเป้าแล้วครับ โอ้โหไม่น่าครบยกนะครับคู่นี้ดูจากการออกอาวุธ รวบมาครับตีนได้ไหมแหม่ฟันศอกไม่โดนครับ โอ้โหเขาเร่งเลยนะครับเจมาร์คคูเปอร์ครับเพชรนรินทร์นี่ ต้องเร่งตามเลยครับ สวนกันไปสวนกันมาบวกไปบวกมาแล้วครับ โอ้โหจิ้มซ้าย แหม่โดนจะไม่เป็นไรครับเอาหนึ่งทีสองทีโดนแล้วยังทนได้ครับ โอ้โห เดินบวกอย่างนี้เสียวไส้จริงๆครับ
ไปโกรธใครมาหรือเปล่าแล้วครับแบบนี้ครับเอาหมัด 1-2 มาเตะเจาะล่างขึ้นไปโอ้เจอซ้ายครับขึ้นก้านคอเลยนะครับเจมาร์คูเปอร์นี่ครับพยายามเตะขวาแต่ตัวเองก็โดนหมัดเหมือนกันนะครับเพชรนาริน ถีบเข้าไป จับแล้วเสียบไม่เสียบครับแทงซ้ายอ้าว แหมทำไมล่วงไปแล้ว
เอายังไงครับ โอ้เจอเข่าครับร่วงเลยครับ โอ้ยังไงครับคุณเอกครับ
จุกหรือเปล่าครับอ้าว ไหวครับลุยต่อครับ เห็นแล้วครับเห็นบ่อแล้วครับเห็นบ่อแล้วครับเพชรนารินครับนี่ครับต่อยท้องอีกทีหนึ่งสับเข้าไป พยายามเสียบขึ้นมาเหมือนกันนะครับกัดฟันสู้สับอีกทีครับเพชรนารินเจมาคูเปอร์จะสอกกลับครับโอ้ยอาจารย์จุกเสียดแน่นเฟ้อเหลือเกินครับเดี๋ยวค่อยไปเลยข้างล่างก็แล้วกันครับยกแรกครับ โอ้ยกแรกเท่านั้นครับ
โอ้โหลำตัวไป นี่ครับรอกระทุ้งครับ ปักเข้าไปครับโอ้โหเข่าซ้ายครับ ลูกนี้นี่เป็นนับแรกนะครับ ดูกันอีกครั้งครับ ลูกนี้ลูกน็อกเลยครับเจอตบฮุกซ้ายไปครับ
ดูจังหวะภาพช้าๆไฮไลท์นะครับ เตะซ้ายครับแหมขึ้นก้านคอมาเลยครับ เจมาร์คูเปอร์วงในพยายามรวบไว้ก่อนเลยครับ จังหวะเสียบเนี่ยครับโอ้โหเสียบตอนแรกดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ ดูครับ ทรงพลังพอที่จะทำให้จุกได้ครับ ดูครับ อีกหนึ่งจังหวะวงในครับนี่โอ้โหเสยไปเลยครับแม่เห็นมุมนี้ใกล้ๆแบบนี้แล้วแหมเสียวแทนเลยครับซี่โครงอ่อนแล้วครับตรงนั้นปลายๆเลย หลังจากนั้นขึ้นมาพยายามสอกกลับแล้วโดนตุ้ยลำตัวไปอีกครับ ลาแล้วแก้วตาเลยครับแบบนี้ครับจุกแล้วครับ
เป็นโรคท้องมาแล้วครับทางด้านของ เจมาร์คคูเปอร์แล้วครับ โอ้โหโดนไปแต่ละทีนี้จังๆครับดูกันอีกมุมนะครับมุมสูงครับจะศอกกลับครับ ฮุกซ้ายเข้าลำตัวแล้วก็เข่าตามไปทีหนึ่ง
By way of knockout in round number 1 from the red corner, Thailand.